เตะนะ
ไม่ได้คนสวย
แมน
ไปรดน้ำเลยคนช่วยไปรดน้ำก่อนคนละกับ เร็วผัดกันคนละกระบวยเร็ว
อะไรอ่ะ
อ่ะผัดกันนะอ่ะทันมาเร็ว
ใส่เสื้อตัวนี้เตะใช่ป่ะ
เออใช่ลูก
พี่เอาเสื้อมาใช่ไหมถ้าอย่างเนี้ยอันนี้ถ้าอย่างเนี้ย ถ้าอย่างวะ สัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ สัมภาษณ์สัมภาษณ์ ถ้ายศสนาม ไอ้สัตว์น้ำดิ ไม่ได้มา ไม่ส้น คนซ่าไปบอกแล้วแรกครับก็มือไม่อยู่ตรงนี้ได้ไง แล้วเขาเอามาวะไปเอาไว้ไว้เอง มึงคนสองกูรู้ไปเร็ววิ่ง วิ่งแม่ง คนแรก คนแรกที่อะไรที่เขา แบตเบิดแล้ว
ก่อนละปีมา
เอาให้คนอื่นมาให้เพื่อนมั่ง คนต่อไป ไม่ต้องแย่งกันลูกได้ทุกคนได้ทุกคนเลยสนามเลยกว้างๆ
ไม่ได้ให้เขามาแย่งเอง
เออ
ไม่ผิด
ไม่ต้องแย่งกันลูกเดี๋ยวได้อีกรอบนึงอ่ะ
ไม่ตอบพี่ใจไม่บอกพี่ใจ
เร็วๆก่อน เออก่อนเขาจะมา
พี่เราจากบ้านเหรอ
เออ สวัสดีก่อนสิ
สวัสดีค่ะ
พูดดิเอาพูดไปสิ เพื่อนๆชาว FC เอาไป แมนไปตรงนู้นเลยแมน
เออเยี่ยมแย่งทีดิวะ
กลางๆนู้นนะลูกกลางๆนู้นนะ
ทางโน้น เนี่ยตัวเบาบอลโคตรเบา
<laughs> รถคู่ต่อสู้เบรกหมดนะครับตอนนี้ ทำไงดีล่ะ คาร์ดหมดครับคาร์ดหมดโอ้ยอะไรปะเนี่ย จะไหลไปเนี่ย สวัสดีครับ โอ้ช่างบอกว่าลากอย่างเดียว
ก็ลากอย่างเดียวก็ลาก
ลากไหวเหรอ ใจมอสุดท้ายแล้วนะโอ้โหเสียดายจะขึ้นถึงอยู่แล้วดีครับลูก
ไอ้ตลาดไหวไหมล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีช่างก็ช่างมาเลยนะ
ช่างไม่มา ช่างให้ลาก เตรียมสลิงมาแล้ว จะถึงอยู่แล้ว
ลากไหวป่ะ
ลากก็ไหว โอ้โหผมจะกลับรถตรงนี้เลย ที่กลับรถก็ไม่มี
ช่างอยู่บนนู้นเนี่ย
ช่างข้างบน มันจะถึงหมอนี้แหละ
เข้าเกียร์ไม่ได้ที่โอ้โห ผมไม่แล้วเข้าเกียร์หนึ่งเข้าไม่ได้เลย
มันต้องสตาร์ทคาเกียร์
ฮะ
สตาร์ทคาเกียร์แล้วก็ไปแต่นี่มันถอยหลังไม่ได้ ผมจะกลับรถได้ปะเนี่ย
ขับยากเลย
ต้องไปกลับข้างบนได้ปะดูกัน
เมื่อกี้ให้แล้วกลับไม่กล้าขับอีกกลับ
หาหินมานุ่นรอดิ
ผมหมดแล้ว
ผมต้องนุ่นผมต้องนุ่นก็ กลับตรงนี้ก็ไม่ได้ต้องขึ้นไปกลับ
ไอ้พวกหาหิน
หาหินมานุ่นรอเร็ว
เดี๋ยวมาเร็วหาหุ่น
เอามาวางไว้นี่ก้อนนึงเดี๋ยวผมจะได้ถอยมา เอามานุ่นตรงนี้ก่อนจะได้ถอยขึ้นได้
ไหวมาตรงไหนตรงผมป่ะ
เอาก้อนใหญ่ๆไว้ตรงนั้นนี่
ก้อนใหญ่
ไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะได้ถอยมาเดี๋ยว ลากได้ ก้อนใหญ่ๆเอาลงถอยไปอีกถอยไปอีกเอาลงไปอีก เดี๋ยวไปหาที่กลับก่อน กลับตรงนี้เดี๋ยวรถเขาชนตูด
ได้อ้ำเองวะ
ครับตอนนี้ผม ลากรถ อยู่ครับ เอาไปกินไปแล้ว อะไรปะ วันนี้ไปถล่มห้วยยางอ่ะ เอาคู่มันเลยคู่มันใส่เนี่ย หกคนก็ไม่ต้องกลัวมัน20 คนมันเล่นบอลเป็นเปล่าถ้ามันดูดิ เออ เนี่ยลองทำท่าเชือดคอดิทำท่าเชือดคอมันดิเจอกูแน่เออนี่ คู่มันก่อนเออ <laughs> เจอกูแน่ห้วยยางมึงเนี่ย
เฮ้ยว่าไงเจอกันแน่ทีมนี้เอาทีมมาลุยแล้ว ว่าไง
ทานมาเอาลงเท้าเอาลงลูกลง ไหนใครเชือดคอเมื่อกี้เชือดคอโชว์มันหน่อยดิ เชือดคอโชว์มันหน่อยดิอนโมเชือดคอโชว์นะ ไหนเพื่อนคนไหนที่เคยเล่นด้วยกันลูกจำได้ป่ะนะ
ไม่มีสักคน
เออ จำไม่ได้แล้ว
ทุกคนเลย
เอาเคยเล่นด้วยกันไม่ใช่เหรอ
คนอ่อนครับ
คนอ่อนหรือคนอ่อน
คนอ่อน
เออ
ทำได้อย่างที่บอกนี่ว่า
เออ
เย็ดเค
แตงโมปะ
อันนี้ครับมาถึงก็มาโชว์ทักษะครับของทีมศิษย์หลวงพ่อแดงครับ
เอ้ย
โชว์ขาซ้ายขาเดียวครับ
อย่างนี้
ส่วนมากของเราทีมของเราจะเป็นกระต่ายขาเดียวมากกว่า อ๋ออันนี้ทีมวัดกู้
ทั้งหมดเลย
ทีมวัดกู้ทั้งหมด
ยกเว้นตัวเดียว
อะไรก็แปล
ผมก็ถนัดกู้อย่างเดียวแค่นี้ ผมกู้ระเบิดไปกู้ทกสครับ เขาอยู่ทีมวัดกู้ผมถนัดกู้
ไม่ใช่กูระเบิดกูนิวเคลียร์
ถ้าใครจะเข้าต้องหลอกอย่างเงี้ยให้ได้
อาจารย์จะเอาใครไปดูเลยเอานโมไปเลยวัดกู้ไปอยู่ด้วยกันลูก
มีอาจารย์แล้วก็ได้อาจารย์เราแค่บุคคลเขามีอาจารย์อยู่ถ้าเราไป
ไปทำ เราต้องไปคัด
ต้องมีอาจารย์ได้
เราต้องไปคัด นี่ครับ เครือข่ายของโค้ชจิตอาสาของเราครับ อาจารย์ณรงค์คงเสื้อครับ นี่ครับ
ไอ้พระแปลพระ
เลยครับอาจารย์แนะนำเด็กๆฟังลูกอาจารย์จะแนะนำเวลาไปคัดตัวลูก
เขาเป็น ที่เพื่อนๆที่มาเนี่ย เป็นนักเตะของอะคาเดมี่ของเมืองทอง ทุกคน
วัดกู้
ต้องเดาะได้
ดอกแบบไหนบ้างเวลาไปคัดหรืออะไร
ครับ แล้วก็เนี่ยครับจะให้เขาโต
อาจจะแบบนี้นะครับน้องๆจะโชว์
เท้าขาเดียวร้อย
ขาเดียว 100
ข้างถนัดข้างถนัดข้างเดียว200ข้างไม่ถนัด100
ต้องทำให้ได้นะลูกอยากไปเรียนโรงเรียนดีๆเราก็ต้องทำให้ได้อย่างที่อาจารย์บอก
ครับ
เราต้อง ตั้งใจฝึกซ้อมมาลูก
ก็ลอง
อันเนี้ยอย่าง
ดูนักเตะชุดใหญ่ลองให้ทุกคนเดาะ
ปีนี้จะไปเรียนต่อหนูก็ต้องฝึกอย่างที่อาจารย์บอก ขาซ้ายไม่ถนัด100ขาถนัด200
ทางซ้ายได้เลยมากสุดแค่50 ที
ตังในกระเป๋าไม่เกี่ยวไม่รวมนะครับ
ดูอย่าดูเฮ้ย นี่ดอก
นี่มงครับมง101ครับ
เอาดิเอาเลยล่มดิ เอาดิ เอาแล้วดาวมองเลย นั่น เรียกแก ครับ
ถ่ายดูอะไร
แล้วดอกอย่างเงี้ย
แบบนี้
25 ครั้ง
ไหลก็ต้องยังไม่ได้แต่ก็ต้องเกือบได้แล้วถ้ามันได้อยู่
ไอ้ ภูมิเป็ดนะเป็ด ข้างท้ายด้านนอก
อดีต
ตรงนี้เนี่ยเนาะเพื่อนๆจะได้เห็น
เพื่อนๆดูลูกดีดครับลูกดีด
นี่ครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
เอาก็เอาให้ถนัดโอ้ตัวนี้แค่นี้
อาจจะอายนิดหน่อยครับอาจารย์นั้นอายนิดหน่อย
เป็ดมาเป็ดอ่ะเป็ดเป็ด
มา
จะมาอ้างอยู่นั่นเนี่ย เอ้ย
ดูครับได้ความรู้เด็กมีความยาก
ที่อาคาเดมี่เขา ก่อนจะลงทีมก่อนจะเล่นก็คือต้องเดาะอย่างนี้ก่อนเลย45 นาที โค้ชก็ให้เดาะอย่างนี้เลย
ครับครับ
อะไรนะครับ
เรื่อยๆนะครับลูกไม่ต้องยิงเยอะเดี๋ยวมันไส้แตก <laughs> เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย ยิงให้มันมากที่สุดถ้าเกิดมันออดก็ปล่อยมันไปได้ไหนก็ได้ไหนแล้วมาแล้วก็ต้องเอาให้เต็มที่ลูกแต่เล่นหนักในเกมนะลูกเล่นหนักในเกมจะอย่าไปเล่นนอกเกมกันลูก ยังไงก็เพื่อนกันเดี๋ยวก็ได้รวมทีมกันบางครั้งอ่ะ บางแมตช์ก็ได้เล่นด้วยกัน อ่ะโอเค20อ้าวเริ่มลูก อ่ะลูกเริ่ม ครับวันนี้เป็นการอุ่นเครื่องระหว่างทีมวัดกู้นะครับมาจาก ศิษย์หลวงพ่อแดงพามาครับ วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยมาหาเกมอุ่นเครื่องหน่อยบัดนี้รถพังครับ ก็จะมาถึงสนามได้ก็บ่าย 2กว่าเลย นะครับตัวนี้เป็นลูกชายของ อาจารย์ณรงค์คงเสื้อครับเห็นประจำครับในเฟซ หลุดเดียวครับลูกเดียวครับ 1-0ครับลูกนี้โอ้โห กองล่าง ฟิวเข้าบอลเลยให้ไอเลียวมันลอง เลียวมันเข้าไม่ได้หรอก อ่ะ เริ่ม เริ่ม ตามดิตาม อ้าวเข้าครับ <laughs> หนึ่งดาวครับ <laughs> ง่ายอย่างนี้นะ ดีใจดิดีใจลูก ใจ <laughs> โตหัดใหม่ครับโตหัดใหม่ ไอ้ดูจับไปที่ลูกสมาธิในเกมเริ่มลูกเริ่ม เลย เริ่ม ฟิลให้เสียงที่ฟิลขยับขยับตามมาขยับตามมาลูก ขยับลูกไล่ สนามเราก็ฝุ่นหน่อยนะครับ นี่เป็น quarter แรก ออกหลัง เข้าบอลลูกเข้าบอล เอ๊ะหลุดเดียวครับทน เด็กใหม่ครับหมายเลข15เดี๋ยวออกทุ่มลูกเก็บบอลให้เพื่อนด้วย ลูกนี้ซักยิงครับ บีบช่องลูกบีบช่องไว้ ฟิวไล่สุดฟิวไล่สุด ออกหลังลูกออกหลัง โดนลูกฟรีคิกกับลูกนี้แฮนด์บอลนะครับ เริ่ม ไป เคลียร์ อ้าว สวยอ่ะข้ามหัวครับพี่ข้ามหัวหลุดแล้วสน นี่เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวเราเยอะกว่าครับ7-6ครับ7-6ตัว ลูกนี้เปิดออกไปครับ
ออก แล้วก็กลับมาซ้าย3แล้วขวา4 5 ดอยถึง10 ครั้งอ่ะ ถ้าได้ถึง10 ครั้งอ่ะ ถ้าดอย50 ครั้งอ่ะนับรวมแล้วมันจะได้1,000 ทีพอดี
นะครับ
แล้วก็2 3แล้วก็ครั้งที่4 2 ครั้งที่4 ทีดิ
ไอพี่ไปตามไม่ได้ดิ
แล้วก็ไป อีกข้างนึงก็5 6เลย5 ทีอย่างนี้นะ5 ทีแล้วก็ครั้งนี้6
โอ้
นี่ครับ
โอ้บอล
หลังจาก อุ่นเครื่องเสร็จเรามา
เดี๋ยวมาด
เล่นน้ำกัน
ิ ไม่เอาลูกบอลเข้ามา